สวัสดีครับ กลับมาพบกับการเจาะลึกข้อมูลน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องในแวดวงยุทธศาสตร์การทหารของไทยมาคุยกัน เป็นเรื่องความพยายามในอดีตนะครับ ที่จะนำเอาระบบขีปนาวุธต่อสู้รถถังชื่อดังเลย Javelin เนี่ยเข้ามาประจำการ
ค่ะ ก็นับว่าเป็นอาวุธที่หลายคนให้ความสนใจนะคะ โดยเฉพาะจากข่าวต่างประเทศ
ใช่ครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากรายงานข่าวสารต่างๆ ที่เคยเปิดเผยออกมาเกี่ยวกับการจัดหายุทโธปกรณ์ของกองทัพไทยนี่แหละครับ เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะทำไมกองทัพถึงมองว่า Javelin จำเป็น แล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมแผนมันสะดุดไป
อืม ค่ะ
และที่สำคัญเลย เรื่องนี้มันอาจจะยังส่งผลอะไรบางอย่าง มาถึงปัจจุบันไหม โดยเฉพาะกับสถานการณ์ชายแดนที่เราได้ยินข่าวกัน
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ
ครับ คืออาวุธชนิดนี้ดังมากจากยูเครน เกือบจะได้มาอยู่กับกองทัพไทยแล้ว เรื่องราวมันเป็นยังไง ลองมาไล่เรียงกันดูครับ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆเลยนะครับ ต้องย้อนไปนิดนึง ประมาณปี 2564 ตอนนั้นกองทัพบกไทยเสนอโครงการจัดซื้อ
ค่ะ
Javelin รหัสคือ FGM 148 จำนวนไม่น้อยนะครับ
อือหือ
300 นัด
300 นัดนี่ถือว่าเยอะนะคะสำหรับระบบแบบนี้
ใช่ครับ พร้อมกับชุดควบคุมการยิงหรือ CLU อีก 50 ชุด
ค่ะ
เป้าหมายหลักที่ทบบอกตอนนั้นก็คือเอามาทดแทนปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังหรือปรส106 มิลที่เราใช้มานานมากแล้ว
ที่เห็นกันบ่อยๆ ในภาพข่าวเก่าๆ นะคะ
ใช่ครับ คือปรสมันก็ใช้งานมานานหลายสิบปีแล้วก็เริ่มจะล้าสมัย
ค่ะ ทั้งเรื่องระยะยิง ความแม่นยำ แล้วก็อำนาจทำลายด้วยใช่ไหมคะ ถ้าเทียบกับรถถังใหม่
ถูกต้องครับ คือภัยคุกคามมันเปลี่ยนไป รถถังยานเกราะมันพัฒนาขึ้น ปรสก็อาจจะมีข้อจำกัด การจะเอา Javelin เข้ามาก็เหมือนเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่เลยสำหรับการต่อต้านยานเกราะ
ค่ะ ซึ่งความต้องการนี้ก็ไม่ได้อยู่แค่ในกระดาษหรือแค่การคุยกันภายในกองทัพนะคะ เพราะว่าเดือนกรกฎาคมปี 64 เหมือนกัน ก็มีข่าวใหญ่ตามมาเลย
ครับ ข่าวจากทางสหรัฐใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หน่วยงาน DSCA ของสหรัฐหรือ Defense Security Cooperation Agency ที่เขาดูแลเรื่องขายอาวุธให้ต่างประเทศเนี่ย เขาแจ้งสภาคองเกรสเลยว่ากระทรวงต่างประเทศสหรัฐอนุมัติ ความเป็นไปได้ในการขาย Javelin ให้ไทย
อ๋อ เป็นการอนุมัติความเป็นไปได้
ใช่ค่ะ ขอย้ำตรงนี้คือยังไม่ใช่สัญญาซื้อขายจริง แต่เป็นการเปิดทางให้เดินหน้าต่อได้ ซึ่งแพ็กเกจที่อนุมัติก็ครบเลยค่ะ ทั้งตัวขีปนาวุธ อุปกรณ์สนับสนุน การฝึก อะไหล่ต่างๆ
แล้วมูลค่าโครงการตอนนั้นประมาณเท่าไหร่ครับ
ที่แจ้งสภาคองเกรสตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ 63.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ
โห ก็ไม่น้อยเลย
ค่ะ การที่สหรัฐอนุมัติให้เนี่ย มันก็สะท้อนอะไรบางอย่างนะคะ อย่างน้อยก็คือในมุมมองเขาตอนนั้น การขาย Javelin ให้ไทย ซึ่งถือเป็นอาวุธค่อนข้างทันสมัยเนี่ย ก็คงไม่ได้กระทบดุลอำนาจในภูมิภาคจนน่ากังวล หรืออาจจะมองว่าเป็นการช่วยเสริมศักยภาพให้พันธมิตรตามปกติ
การได้อนุมัติจาก DSCA นี่ถือว่าสำคัญมากนะครับ เพราะไม่ใช่ทุกประเทศที่ขอซื้ออาวุธระดับนี้จากสหรัฐ แล้วจะได้ไฟเขียวง่ายๆ ตรงนี้แหละที่เป็นจุดเปลี่ยนจุดหักมุมเลย เพราะพอเข้าสู่การพิจารณางบประมาณปี 2565
ค่ะ
เรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น คือคณะกรรมาธิการงบประมาณมีมติตัดงบส่วนนี้ออกไป
ตัดออกทั้งหมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ตัดออกทั้งหมดเลย ส่งผลให้โครงการ Javelin เนี่ยต้องถูกระงับไป
โอ้โห
น่าเสียดายมากครับ เหมือนกำลังจะไปได้ดีแล้วแท้
เรียกว่าฝันค้างเลยนะคะ
ๆ ฝันค้างกันไปเลยครับ
การตัดงบครั้งนั้นก็น่าจะมีคำถามตามมาเยอะนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมถึงตัด เป็นเรื่องความจำเป็นเร่งด่วน หรือเรื่องอื่นๆ
ใช่ครับ ซึ่งแหล่งข้อมูลที่เรามีก็ไม่ได้ลงรายละเอียดตรงนั้นชัดเจนนัก แต่ผลก็คือโครงการ Javelin หยุดไปในปีงบ 65
อืม ค่ะ
แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมครับ เหมือนจะมีความเป็นไปได้บางอย่างซ่อนอยู่
ถูกต้องค่ะ นี่แหละค่ะ ประเด็นที่ทำให้เรื่องนี้ยังน่าติดตาม แม้ว่าจะโดนตัดงบปี 65 ไปแล้ว แต่กรอบเวลาอนุมัติขายของ DSCA ที่แจ้งสภาคองเกรสตั้งแต่ปี 64 นะคะ ตามปกติแล้วมันจะมีอายุอยู่พอสมควรเลย คือครอบคลุมไปจนถึงประมาณต้นปี 2568
อ๋อ หมายความว่าไงครับ
หมายความว่าแม้ปี 65 ไม่ได้ซื้อเพราะไม่มีงบ แต่ใบอนุญาตให้ซื้อจากสหรัฐตามกรอบเดิมน่ะยังไม่หมดอายุค่ะ
ประตูยังเปิดอยู่
ประตูยังแง้มแง้มอยู่ค่ะ ในทางทฤษฎีทบก็ยังสามารถนำโครงการนี้กลับมาเสนอของงบใหม่ได้ในปี 66 67 หรืออาจจะ 68 ตราบใดที่ยังอยู่ในกรอบเวลาที่สหรัฐอนุมัติไว้
อย่างนี้นี่เอง แสดงว่าก็มีความเป็นไปได้สิครับว่า โครงการอาจจะถูกปัดฝุ่นใหม่ หรืออาจจะกำลังดำเนินการอะไรอยู่เงียบๆ แต่ไม่เป็นข่าวเหมือนครั้งแรก
มีความเป็นไปได้ค่ะ คือในวงการจัดซื้ออาวุธเนี่ย บางทีโครงการที่เคยติดขัดหรือละเอียดอ่อน การดำเนินการขั้นต่อไปอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นข่าวใหญ่เสมอไป อาจจะมีการปรับรูปแบบจัดลำดับความสำคัญใหม่ การเอาโครงการเก่ากลับมาพิจารณาใหม่เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไปเป็นเรื่องปกติมากค่ะ
งั้นการจะฟันธงว่าโครงการ Javelin จบไปแล้ว 100%ก็อาจจะเร็วไป
อาจจะเร็วไปค่ะ ยังต้องติดตามดูกันต่อไป
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ และมันก็ไปเชื่อมโยงพอดีกับอีกเรื่องที่เราได้ข้อมูลมา คือเรื่องรายงานความเคลื่อนไหวแถวๆชายแดนไทยกัมพูชา ที่มีข่าวว่ามีการเคลื่อนย้ายรถถังของฝ่ายกัมพูชาเข้ามาใกล้ชายแดน
ค่ะ ได้ยินข่าวนี้เหมือนกันค่ะ
ซึ่งมันก็สร้าง ความสนใจหรืออาจจะความกังวลอยู่บ้าง ทีนี้ถ้าเราลองเอาเรื่อง Javelin ที่ยังคลุมเครืออยู่เนี่ยว่าตกลงไทยมีหรือไม่มีกันแน่ มาวางซ้อนทับกับสถานการณ์นี้ การที่ไทยอาจจะมีหรือเกือบจะมี หรือกำลังพยายามหาทางเอามาอยู่เงียบๆเนี่ย มันส่งผลทางจิตวิทยายังไงครับ
ตรงเนี้ยคือประเด็นสำคัญที่แหล่งข้อมูลเขาพยายามชี้เลยค่ะ มันคือเรื่องการป้องปรามเชิงจิตวิทยา
ป้องปรามเชิงจิตวิทยา
ใช่ค่ะ พูดง่ายๆก็คือการสร้างความไม่แน่นอน ความคลุมเครือ เกี่ยวกับศักยภาพจริง ๆ ของเรา เพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามเขาต้องคิดหนักขึ้น
อืม
ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้ามีรายงานว่ากัมพูชาเคลื่อนรถถังมาใกล้ๆจริง ถ้าเขามั่นใจ100%ว่าไทยไม่มีอาวุธเด็ดๆ อย่าง Javelin เลย การคำนวณทางทหารเขาก็จะเป็นแบบหนึ่ง
ครับ
แต่ถ้าเขามีความไม่แน่ใจ สงสัยว่า เอ๊ะ หรือไทยแอบซื้อมาได้แล้ววะปี 66 หรือ 67 แต่ไม่บอก ไอ้ความไม่แน่ใจตรงนี้แหละค่ะ ที่อาจจะทำให้เขาต้อง คิดทบทวนมากขึ้น หรือระมัดระวังมากขึ้น
อ๋อ เหมือนกับที่แหล่งข่าวใช้คำว่า ให้มันงงไปแล้วกันอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เจตนาคือแบบนั้นเลย คือใช้ความไม่แน่นอนนี้แหละ เป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์
คือจงใจสร้างความสับสนไปเลย
ค่ะ เพราะถ้าอีกฝ่ายไม่รู้แน่ชัด เขาก็อาจจะต้องประเมินเผื่อเหลือเผื่อขาด หรือคิดในแง่ร้ายที่สุดไว้ก่อน worst case scenario ซึ่งนั่นอาจจะช่วยลดทอนพฤติกรรมที่อาจจะก้าวร้าวลงได้บ้าง อย่างน้อยก็ทำให้การตัดสินใจใช้กำลังมันซับซ้อนขึ้น
แต่การป้องปรามด้วยความงงแบบนี้ มันจะใช้ได้นานแค่ไหนครับ ถ้าเวลาผ่านไปเรื่อยๆ แล้วก็ยังไม่มีวี่แวว Javelin ออกมา ความงงนี้มันจะจางไปไหม
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ แน่นอนว่าถ้าใช้แต่ความคลุมเครืออย่างเดียว ระยะยาวมันก็อาจจะมีข้อจำกัด ถ้าไม่มีการยืนยันศักยภาพจริงออกมาเลย ความน่าเชื่อถือของความคลุมเครือมันก็ลดลง
ครับ
แต่ในสถานการณ์เฉพาะหน้า หรือระยะสั้นถึงกลางเนี่ย การสร้างความสงสัยก็ยังเป็นเครื่องมือที่ใช้กันอยู่ค่ะ โดยเฉพาะเมื่ออาวุธที่เป็นประเด็นมันมีประสิทธิภาพสูงพอที่จะสร้างความแตกต่างได้ชัดเจน ซึ่ง Javelin เนี่ยใช่เลย
เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ว่าทำไม Javelin มันถึงสำคัญขนาดนั้น ถึงขั้นเอามาใช้ป้องปรามทางจิตวิทยาได้ เรามาดูความสามารถมันหน่อย
ค่ะ
ตามข้อมูลคือ Javelin เป็นระบบอาวุธปล่อยนำวิถีต่อสู้รถถังแบบ Fire and Forget ที่ทันสมัยมาก จุดเด่นมาก ๆ คือมันคล่องตัวพกพาได้ ใช้พลแค่2คน พลยิงกับพลบรรจุ
เคลื่อนย้ายง่าย
ใช่ครับ เคลื่อนย้ายง่าย วางกำลังได้เร็วในภูมิประเทศหลากหลาย ส่วนระยะยิง ถ้าแบบประทับบ่ายิงปกติก็ประมาณ 2.5 กิโลเมตร
ก็ถือว่าไกลนะคะสำหรับอาวุธระดับบุคคลพกพา
ครับแต่ถ้ายิ่งเอาไปติดบนรถบนยานพาหนะ อาจจะไกลได้ถึง 4 กิโลเมตร หรือมากกว่านั้นอีก
โห ยืดหยุ่นมากค่ะ
ใช่ครับ และที่สำคัญสุดเลยคือ ประสิทธิภาพการทำลาย
ค่ะ ตรงนี้ล่ะค่ะที่เป็นไม้เด็ด Javelin มาออกแบบมาสู้กับรถถังสมัยใหม่ได้เลย มีรูปแบบโจมตี 2 แบบ คือยิงตรงๆ กับยิงแบบโจมตีจากมุมสูง หรือ Top Attack
Top Attack นี่เอง
ใช่ค่ะ แบบหลังนี่อันตรายมากสำหรับรถถัง เพราะมันจะพุ่งขึ้นฟ้าแล้วโค้งลงมาโจมตีส่วนบนของป้อมปืน หรือหลังคาตัวรถ
ซึ่งเป็นจุดที่เกราะบางที่สุด
โดยทั่วไปจะบางที่สุดค่ะทำให้โอกาสทำลายรถถังหรือสร้างความเสียหายหนักๆเนี่ยสูงมาก แม้จะเป็นรถถังเกราะหนาก็ตาม
ถ้าเทียบกับปลส106มิลลิเมตรที่จะเอามาแทน
โอ้โห คนละเรื่องเลยค่ะ ปรสมันต้องยิงตรง ต้องเล็งตลอด อำนาจเจาะเกราะก็สู้ไม่ได้กับรถถังใหม่ๆ ระยะยิงสั้นกว่าเยอะ แถมเวลายิงทีควันฟุ้งเสียงดัง เปิดเผยที่ตั้งง่ายมาก
แต่ Javelin นี่คือยิงปุ๊บพ้นยิงย้ายที่ได้เลย
ใช่ค่ะ มันนำวิถีด้วยอินฟราเรด ล็อกเป้าแล้วยิง พ้นยิงก็เคลื่อนที่หาที่กำบังใหม่ได้เลย ปลอดภัยกว่าเยอะ โอกาสสังหารเป้าหมายก็สูงกว่ามาก โดยเฉพาะกับรถถังรุ่นอาจจะเก่าหน่อย ที่ประจำการในภูมิภาคนี้อย่างที่แหล่งข่าวเขาพูดถึงนะคะ การมี Javelin นี่คือก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ ทีนี้ว่าทำไมกองทัพถึงอยากได้มาก และทำไมแค่ความเป็นไปได้ที่ไทยอาจจะมีถึงส่งผลทางจิตวิทยาได้ขนาดนั้น มันคือ game changer จริง
ถูกต้องค่ะ ดังนั้นถ้าจะสรุปภาพรวมทั้งหมดนะคะ ก็คือเริ่มจากความต้องการชัดเจนของทบที่จะอัปเกรดอาวุธต่อต้านรถถัง โครงการ Javelin ก็ถูกเสนอขึ้นมา แล้วก็ได้ไฟเขียวเบื้องต้นจากสหรัฐซึ่งเป็นสัญญาณดีมาก
ๆ ครับ
แต่เราก็มาเจออุปสรรคสำคัญคือเรื่องงบประมาณในประเทศ โดนตัดไปในปี 65 ทำให้ต้องหยุดไปก่อน
แต่ก็ยังไม่จบสนิท
ยังไม่จบค่ะ เพราะกรอบอนุมัติจากสหรัฐยังเหลือเวลา ความเป็นไปได้ที่จะรื้อฟื้น หรือจัดหาแบบเงียบๆ ก็ยังปฏิเสธไม่ได้
และความไม่แน่นอนนี้เองที่อาจถูกใช้ประโยชน์ทางยุทธศาสตร์
ใช่ค่ะ เพื่อสร้างการป้องปรามเชิงจิตวิทยาในบริบทเพื่อนบ้านอย่างที่แหล่งข่าววิเคราะห์ แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเรา ก็อาจจะบอกว่าการจัดซื้ออาวุธมันซับซ้อนนะคะ มีหลายปัจจัยมาก ทั้งเทคนิคงบการเมืองความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ครับ
และบางทีสิ่งที่ยังไม่เกิด หรือแค่เกือบจะเกิด มันก็มีผลกระทบ มีนัยสำคัญในตัวเองได้ไม่แพ้การมีอยู่จริง ๆ เลย
ใช่เลยครับ สรุปแล้วการเจาะลึกครั้งนี้ก็ทำให้เห็นว่าทปไทยเคยมีแผนจริงจังมากเรื่อง Javelin ไปถึงขั้นที่สหรัฐโอเคแล้วด้วยซ้ำแม้จะเจอเรื่องงบประมาณจนต้องเบรกไป แต่ก็ยังเร็วไปที่จะบอกว่าจบแล้ว ประตูอาจจะยังไม่ได้ปิดสนิท และอย่างที่เราคุยกัน แค่ความคลุมเครือว่ามีหรือไม่มีเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นปัจจัยทางยุทธศาสตร์ในการป้องปรามทางจิตวิทยาได้ โดยเฉพาะเมื่อมีข่าวความเคลื่อนไหวแถวชายแดน
ค่ะ และเพื่อเป็นการทิ้งท้ายชวนคิดต่อนะคะ นอกเหนือจากเรื่องอาวุธรูปธรรมอย่าง Javelin หรือจำนวนรถถังแล้วเนี่ย ในโลกยุคนี้ที่ข้อมูลข่าวสารมันไปเร็วมาก หรือในทางกลับกันข้อมูลบางอย่างก็ถูกปิด ถูกทำให้ไม่ชัดเจน ไอตัวการรับรู้หรือ perception ของแต่ละฝ่าย รวมถึงการบริหารจัดการข้อมูลพวกนี้ มันมีบทบาทมีอิทธิพลแค่ไหนในการกำหนดทิศทางความมั่นคงระหว่างเพื่อนบ้าน
อืม
นี่อาจจะเป็นคำถามที่ซับซ้อนกว่าแค่การเทียบสเปคอาวุธอย่างเดียวก็ได้นะคะ
สรุปข้อมูลข่าวโดยเฮียเหลา นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เฮียเหลา เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ